บาดนี้ผู้ฟังเอ๋ย หันมาฟังเอาวันบัวละพาเกิดเหตุในสาแดวเขียดให้แม่แกนไทย เลยเจ้าอยู่ผู้เดียวบาดนี้บัวละพากับสักลาเกิดเหตุการณ์ที่โจรเฮือนที่เพราะว่าเครียดให้แม่เครียดให้น้อง น้องปานีเอาผัวมาอยู่นำญาติมูลมรดกเป็นของปานี เดี๋ยวนี้เหตุการณ์นิทานของสักลากับบัวละพาจะเป็นจะได้ขอสำนักงานติดตามเรื่องบนมวลผู้ข้า
ฮะ เป็นจังไง เพื่อนมุ่นเพื่อนมั่งหลังเดียวมีแต่ผู้อยากไล่ญาติกัน ปัญหาตบจูดแม่งที่เป็นจังไงเพื่อนหลังนี้ จูเทียม บ่ต้องให้มีภัยใด หลังจากจูดแล้วอีแม่มา คอยก็ว่าน้องคอย มันเป็นคนจูดเอาเงินเอาคำนี้ อย่าสิปากเด้อ อีแม่มาอย่าสิว่าคอยนะ ม่วนจ้ะ ใครสิตายหูตายหากะยาหิวแม่มันขอเพียงแต่กูชีวิตดี สนใจให้ดอก โอ้ยไปคุยเยอะได้มาเลย ก็ต้อง ก็บ่ต้องมีไผไล่หลังจากจูดแล้ว เออยักบอมึงบัดนี้ ติดเด้อเด้ หลังจากไปไปเฮือนอีเมป้าเห็น ต้องกสิคิดว่า ทุกโทษทุกสิ่งทุกอย่างสิยุ่นใส่อีปานีและก็ผัวของมัน ไม่ได้สนใจเนาะวันนี้ ของที่ไม่ได้จูดเรื่องหลังนี่ทิม เพื่อนมูดเพื่อนมากไม่ได้สนใจเป็นเรื่องที่พอกูหรอกเขียนไปว่าพ่อจะอยู่หรอกผัวที่แตกแก่ขี่เพื่อนหรอ มันโทษมันเรื่อยดียากันที่จะพูดอย่างไรเงินข้ามด้วยกัน เออ โว้ยไปแล้วกูบัดนี้ ตกไปตกมา
เอา คำพาลูกกลับมาคือเป็นหยังคือไฟไหม้เฮือนลูกหลา คำพาจะอยู่ใส่ดู
บ้านนี้แม่ยายสีกลับขึ้นบ้านแสนน้ำพันน้ำตาลังสะแหลวน้ำตาพังอังแก้มไหลเรื่อยอยู่บ่อเศร้า บ้านนี้ไฟก็ไม่เฮือนขึ้นพอดีอุปสรรคมันเกิดขึ้นรับลูกของเจ้าของใส่ในท้องที่กลับเพื่อเป็นนอนพี่น้องเอ้ย
ใส่ว่าไฟไหม้เฮือนนี่จะดู ลูกกูไปใส่เบิดกูกูกูคนเลยสิ
แม่
ไอ้ไว้เนี่ย
โอ้ ยผู้ใดเป็นหยังโมเมนต์ใหม่เขาถิ่มเบิดละบ่
บัวละพาป่านี่ลูกอยู่ใส่
แม่มาเถอะแม่วะ ตายได้เด้บาดนี้ ไฟอยู่ใส่บาดนี้มาใหม่บ่แม่นเด็กน้อยอยู่ว่ามันเด่นฟืนเด่นไฟบ่บาด ห่วยสมาลุกขึ้นลุกขึ้น แม่ขอบ่หารตาย
โอ้ยไม่ไหวในกับพาลูก
โอ้ยตายได้ได้บัด
ปะเต้
ลาง
ไฟคือไม่เฮือนปะเต้
ว่า ว่าเป็นจังสันเบิ่ง
ไปเอาแต่เนี้ยไปบอกแต่เนี้ยปะเต้
จะหาอย่างนี้มาหมอดกัน
มันไม่ไหวเลยสิลูกเป็นอย่างอยู่ใส่เรามองกับ
น้ำน้ำน้ำอยู่ใส่
ตาย
พ่อ
ปะเต้
แล้วแม่
น้ำไปไว้น้ำมาแล้วเอาไปไว้
ลากเงินใส่บัดนี้
บอกออกเลยที่คุณไม่คู่ไม่ยังไม่ได้บอกออกไม่รู้
หน่อยเอ้ยหน่อยขอน้ำให้หน่อย ตายเลยบัดนี้ละ
ไปเอาน้ำไปเอาน้ำไปไว้ในไม่หยังนี่นะ
โอ้ น้ำแม่ไม่เหรอ
ที่คุณไม่คู่ไม่ยังไม่ได้บอกออกไม่รู้
หน่อยเอ้ยหน่อยขอน้ำให้หน่อย ตายเลยบัดนี้ละ
ไปเอาน้ำไปเอาน้ำไปไว้ในไม่หยังนี่นะ
โอ้ น้ำแม่ไม่เหรอ
ตายแล้วบัดนี้
โอ้ยน้ำยังก็มาคือขมแต่
บักไฟแม่กินเบิดถูกไปใส่
ผิวหนังสารเธอบอกว่าน้องผู้ดี
เป็นอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนเราคือไฟไหม้นะเมีย
ป่านนี้สายหน้าที่อยู่ใส่ดู
เปียปานี้
สักหลา
ไอ้บัวลพา
เบิดแต่ตัว
สักหลาคือบ่เมืองน้องสักหลาไปใส่บัวละพาลูกอยู่ใส่คือบ่เมืองน้อง
ไอ้สักดา เปีย
โอ้ย
เปีย
โอ้ย
โอ้
ป่านนี้สักหลาลูกอยู่ใส่
ปกติไฟใหม่เล็กหน่อยม้วนนั่นตายเบิดเอาแม่
ใส่หน้าที่กับบุยเลยอยู่ใส่
เปียปานี้
ผู้ใดสมาสร้างขวงแต่เด้หมาตัวไหนมันจูดนี่
ดอกไปค้าไปขายกระแบกกลับมาที่นี่เป็นอย่างเป็นอย่างเงี้ยคือไฟไหม้
ปาดผู้ผิวหน้ำกระจนโฟเบิดไฟลวก
เปีย
โอ้ยลูกแม่
เบิ่งอีหน่อยเนี่ยเด้อมันปวงดัง
ครับว่ามันพวกยายสีบ่
มันไหลแล้วด้วย
โอ้ยลูกแม่เอ้ยกลับมาเฮือนเห็นแต่ไฟควนกุม
มาแล้วเขาบอกเจ้าอย่าไปอย่าไปข้าจะกอยากไป
บ่ไปจังไดล่ะบัดนี้
สุมเพื่อ นเอ้ยจนเป็นทานโอ้ยดีหนู
ตาย
ป่านี้
ดูใส่อันนี้
สายนาทีใส่ดู
มันหนีใครตีเล็กหน่อยตีหาคนเพราะว่าเขาอยากจะไฟใหม่มันตายเบิดแต่แมว
โอ้ยลูกแม่เอ้ยแม่เด้อน้อใส่เจ้า สาม ลาคอยไปอยู่ใส
สายหน้าที่ป่านี่นะเจ๊ยิงหน่อยกูมู
โอ้
ข้างใน
ยลูกแม่เอ้ยใจแม่สิขาดสิ้น
แม่
เนี่ย ขันไม่กับไม่บางคนอ้วนกูมูกับไข่อยู่ เนี่ย
โอ้ยลูกแม่เอ้ยใจแม่สิขาดสิ้น เห็นไฟลูกบ่เห็นบาดีโ
ไปว่าอยู่เดี๋ยวแม่เอ้ยก็เป็นทั้งหอนจิตทั้งหอนใจ
เป็นผู้ใดมาจูดเงินเดี๋ยววันที่นะแม่
โอ้ยคำพา เอ้ยเปิดปัญญามาอินดอดบ่อย มาถึงโอ้ย
เกิดป่านนี้
ตาเอ้ย
หรือว่าไฟโลเผาลานสองบุตราลูกผู้เม
แม่
น้องเขาเออ
แม่
แม่เอ้ย
ลูก
มันตายแล้วนะแม่ค่อยว่า
มานี่
ไฟใหม่มันเบิดแล้ว
โอ้ยลูกแม่เอ้ยแม่เด้อน้อง โอ้ โอ้ยลูกแม่เอ้ยแม่เด้อน้อง บ่เห็นน้อยลูกแม่
ตัวน้องไปเด้บ้าน
เออเออเออลูกแม่
หน่อยไว้น้อยเห็นไฟจูดเล็กหน่อยบ่หน่อย
ใจ ลูกอยู่ใจ ก็พาลูกเอ้ยจะไปใส่
เนี่ยจะไปจังไหนบานนี่ไฟกับไม่
ไปแม่เพื่อนเราจะไปอยู่ใส่อีกลูกเราจะไปอยู่ใส่
จะไปอยู่ใส่เด้มันอยู่
เกิดป่านนี้
ไปอยู่วัดคู่บามันจะปิดประตูบ่ให้เขา
เป็นอย่างนั้นแม่
สักละลูกละพ่อกับบุญ
กลับมาเรื่องบ่เห็นหน้า เกิดป่านนี้กับอายพี่
ก็จะไปอยู่ในอีหน่อยมันกับผ้าไปทุกที
มีแต่เงินด้านหน้าไฟไหม้อยู่กับ โอ้ยเดี๋ยว พ่อกำพา กลับคืนบ้าน
อดเอาละเอ้ย
พี่น้องเอ๋ยพ่อกำพา กลับคืนบ้านใจบ่บางแม้แต่น้อยพี่น้
จะไปตามไปเลยลูกตามไปก็บอก
โอ้ยดีดอเอ้ยไปเอ้ยอยู่ใส่ดอดอไปเอ้ยอยู่ใส่ แล้วเอ้ย
เพื่อนสานก็ไปจนบดเพื่อพาพูดกับ
โอ้ยกลับมาเฮือนบ่เห็นหน้า ทำพาตาตัวอายพี่ตัวอายพี่แพง
ไปใส่ดู
เวดีดอไผ่ด้วยแบบนี้ไผ่ด้วยแบบนี้สายอย่างเด็ดตั้งทางเท้า
เพราะว่าที่เล็กน้อยมันเด่นขึ้นเด่นไปมันเกิดผูเหียใส่เฮือนบ่
พี่น้องเอ๋ยหัวใจคำพามันสอ
กับ
เศร้า
เจ้าให้ไรล่ะเอ้ยมันใหม่กับ
โอ้ยหัวใจน้อยมันสอกตามมันโหลดเมื่ออยู่ในสวนเด็ดตัวดู
จะไปขออยู่น้ำไผ่เต้
โอ้ยเปียเอ้ยคือจันดวง ทั้งสาตา คุณพี่แต่ดวงแก้ว
เธอก็ไปจนเบื่อดู
โอ้ยเฮือนหลังเดียวไฟ มาใหม่ มาเหลือใจ ดวงแก้วเปีย ดวงแก้วเปีย โอ้ยดิดู โอ้ยดิดู จังเป็นสวยดวงแท้แท้ ในยามนี้จังเป็นสวยโอ้โอ้ ย เหลือใจ
คำพาลูก
แม่
คนโลโลกูมีเมียเป็นผู้ตามเมืองมึง
เป็นอะไร
ไปถามคำพาไปถามเมืองบัวละพาเลยกันสักลามึง ว่าเขาจักหรือว่าป่านี้ไปอยู่น้ำอายบุดู
แม่ลองไปถามมึงอ่านสัก
ไปเตีย
ไปถามมึงไอ้ปวดรับ
ไปถามบัวละพากับสักลาว่าตาป่านี้กับใส่ ถ้าพี่ไปอยู่น้ำกันลูก
บอกว่าเอื่อยป่านนี้สิเป็นคนเฮ็ดแบบนี้นั่นนี่
เป็นลูกเป็นไผมาจูดเทือนจูดซาน
โอ้ย ไปสันแม่ไปเปล่าไปกูแห้งใจ
ไปลูกพาไป
ไปที่ประเทศ
พ่อนอยู่เดียวนี่
พาไปทางมาลูกหลาน
โอ้ยกูยังอยากมันตายเด็กหน่อยไปลาไปย่างย่าง
เด็กอารมณ์นั่นนี่
อารมณ์นี้ลูก
อีหน่อยเอ้ยหน่อย มึงเปื่อยแล้วเด้อหน่อยน่ะเด้อ ไอ้ห่าขันมึงนอนเสื่อมกันอยู่บ่เป็นจังบ่ขาดเลย
เสียง เสียงผู้ใดเท้า
เสียงคือเสียงไอ้เต้ง
ฟังจังหนึ่งก็คือเสียงหมานี่
เออแสดงว่าคือเสียงหมา
หมาบ้านพ้องเบาๆเป็น ลา
ไปฟังคักไอ้เด้อเท้าสงสัยมันเสียงอีเตงอะคักโลดว่าจื้อไร
เสียงไอ้เต้งนี่เสียงไอ้เต้ง
ตายเลยเด้จะสะเข้าใกล้กันได้เด้อไม่มันหอน
ไอ้เต้งมันมาบ่จัก ห่วยอีแม่ก็มา
เจ้าไปหามันโลด
ลา
ไปใส่แม่
จากลาบัวละพาลูก
เออ
เออมันเมียมันเมีย
เจ้าที่เป็นบ้ามาหาข่อย
บัวละพา
เอา แมนพวกมันเลยเนาะ
ไม่ยัง
เห็นป่านี่น้องบ่รู้เห็นป่านี่ก็ตายนาที
เห็นน้องบ่ล่ะ
บัดนี้นะที่บัดนี้
ก็บอกว่าบ่เห็นบ่จักรถอ้ายจะเสียคือโง่หลาย
มาสา มึงเห็นอีป่านี่บางอันสายหน้าที่บ่
มึงถามไผ
เอากูก็ถามมึงตัวกูบ่ได้ถามหมาไอ้นี่
แม่
ถ้ามันมีมันมึงก็ต้องเห็นแต่ว่า
กูบ่ได้ฆ่าได้ฆ่าไอ้เฮือนห้องไฟใหม่เดี๋ยวนี้นะ
เงินไฟใหม่บ่ลูกเจ้าคือบ่บอกเจ้า
ไฟใหม่
เออ
บ่เห็นน้องบ่หรือว่าไฟ
และอีปานี่กับภาษาที่มันไปใส่
บ่เห็นมันจะมามาถามนี่นะ
แสดงว่าบ่เห็นมันก็แสดงว่ามันเป็นคนจูด
โอ้ย
อ้าว
แม่แล้วแม่
มันแมนบ่เนาะวันนี้เนาะ
มันบ่ได้จูน้องน้องบ่เพียงแนวนั้นหรอกลูก
แม่
ที่ว่าจะโจดไฟโจดเฮือน
ให้แม่นะฟัง บัวนะฟ้าสิบอกเลยแม่ เพื่อนซ่านนั่นอีปานี่กับบัก ผัวมันนั่นแหละ
โอ้แม่
บักสายหน้าที่นั่น มันเอาเงินเอาเข้าไปเบ้อแต่มันกระจูดเฮือนที่แม่ข่อยน้ำหามันกับไอ้สักดากับพ่อนี่แม่
โอ้แม่หรอกลูกกิสิบ่ให้น้องแนวนั้น
มันแมนอยู่บ่ บอกมันจะโจดเฮือนโจดซ่า
มันบอกความจริงแม่
เอ้ยแม่มาหาเจ้าลูก
แม่ให้แม่เชื่อบัว
แม่มาแม่บ่มีที่พึ่งพาใจเฮือนแม่ก็ไม่เบิดกับน้อง
แม่น่ะล่ะเอ้ยไฟใหม่เฮือนอีแม่กับไฟใหม่อีแม่แล้วบ่มีหมองอยู่สิมาขออยู่
แม่ว่าสิมาขออยู่น้ำเจ้าลูกหลานให้แม่อยู่น้ำกับน้อง
เศร้าโดดเด้อ ขันเจ้าหักแม่จะกระซ้อมเมื่อน้ำแม่ตลอด
แน่
เอ้า
ขันเจ้าบ่หักเราไล่แล้วหนีก็ต้องให้เราอยู่น้ำ
อีนี่มาเบา ให้เบาบานกูขึ้นอีแล้วเด้บัดนี้
ให้แม่อยู่น้ำในลูกแม่บ่มีบทปรึกษาใจ
นี่แม่ เจ้าสิมาอาศัยไพ่เฟืองยังข่อยอยู่ไหน
เพื่อนซ่านแม่ก็บ่มีไฟไหม้จนเบิด
เอา
มึงจะบ่เลือกข่อยปลูกว่าจะสีเสาเนื้อน้อยสิมาอาศัยอยู่โตซ้ำสร้างมันนั่งเพื่อนประกาศถึงตัว
โอ้ยลูก
เอา
เพื่อนสร้างเป็นยังไม่มีปัญญาเบิ่งจะบอกไปให้ไฟใหม่ไฟเผา
เจ้าคือบ่มีเบ็ดนั่นลูก
เอา
นี่แม่
เอา แม่ผู้เดียวมึงให้อยู่บ่ได้สติบักห้าคันมึง
แม่ผู้เดียวกระทิมได้
เอา
งานทำกับพี่แม่ก็ให้แกเบิดลูกเอ้ยไปก็ไม่เบิด
บอกคู่หมาแต่บักห่านี่
นี่แม่
ตาย
บุญบังสังขยาดแม่ก็ปลูกให้เป็นหลังให้แม่บ่มีบ่อยู่
ตายเลยได้บาด
เจ้าบ่มีบ่อยู่สิไปตายหุงตายหาอยู่ใส่กะตายได้ยินอยู่บ่
สา
บ่เห็นบ่วัด
เออกูก็เห็นอยู่วัดมีครูบาอยู่
พาเขาไปอยู่ เขาน้ำ
โอ้ลู
ขอกิน
ก
เอา
ปลาที่ตัวฟ้าเรื่องไงไปอยู่
เอา
นี่บันทึกกัน ลูกพ่ออีเมมา
อย่าลูกอย่าเห็น
ลูกพ่ออีเมมาเห็ดหนัง
น้องน้องน้อง
น้องเราสิยาข้อมาถิ่ม
เห็น
ว่ามันอีพ่อกูหรอก
แน่
จังสี่เด้อเท่ามันจังแม่นผัวข่อยมาแลกเมียสิให้ละบอกหนึ่งอ้าย
พี่น้องเขาว่า พี่น้องเขาว่า พี่น้องเขาว่าสีหีไหนป้าพวกหีไหน
โอ้ ยลูกแม่
แต่ก็ตายอยู่ได้บักผัก
หนีจากความให้ยังว่าพ่ออยู่นี่ จะเจ้าสิมาให้ไม่ห้องอีหยังแม่ยาย
โอ้ยพ่อฟังลูกเบา ใจสิขาดเธอ เป็นคำ
ผู้ไหนเป็นลูกเจ้า
อากบักอันบัวละผ้าตัวลูกเล่า
บักบัวละภาคนนี้มันบ่เคยมีแม่ที่ทุกข์ขี้ยากจังซี่
เอา
เจ้าสิมาให้บ่อีกเมื่อเลือดไปซ่านข่อย้
ลูกแม่ เอ ยแม่ที่มาใส่หา อีโตนมาดัก
เจ้าสิมาอาศัยข่อยสิบ่ยาย พวกผีประสาทมึงพากันไปอยู่โลด
สว หลังเหือนไฟ ไป
บอกไปตะถีบปากเลยค่ะ
บ่ มีนอนเลยลูกแม่ให้เขาเออ
มึงว่าเล่นโดนนะจีแม่พูดเดียวเลี้ยงบ่ได้คือขนาดหมามึงยังเลี้ยงแม่เปรียบเลี้ยงบ่ได้คือบักห้าพัน
กูไม่ได้สนใจ
แม่น
ลูกแม่ บอยลูกบ่น้อ บอยลูกน้อแม่แก้วมาขอสนบัดเพิงบา
สีดูหยัง เอาผู้เฒ่าผู้แก่มาเพิ่นได้ปวดสมอง
เอา
ตั้งแต่ว่าคาน้ำคาผู้
เอา
มาเคี้ยวบ่มีเคี้ยว บ่มีเคี้ยวบางทีคือกันบางทีคือกัน
แต่ตัวเองมันหลายน้องแต่จะมาน้อง
กา เขาน้องลอยน้อยบ่มีบอลสินอนเป็นเขา
บ่มีบ่อยู่แล้วกระพากันไปตายเพื่อสารผู้มึงนี่ไปเต็ม
มันเดินกูอีเลยตะกี้มันเดิน
ลูกแม่ แม่ที่ยอมือโล
โอ้ย
โอที่ดู มัน
เอ๊ะ
เฮ็ดหยัง จะสิเล่าจะสิเล่ามาพวกป่าไฟพวกข่อยสองคนสิบ่จะบ่ต้องมาลองดอกง่ายแล้วมาหุกขี่กูเลยอีห่ามึง
โอ้ลู
อีห่า
กูโมโหเบาดีกับมึงเลยเด้อพวกมึงเด้อ สิพากูไป
เขาแก้วมาตาเอ้ยแม่กาแบงที่เขา
เจ้ากับแม่อยู่ดอกแม่แต่ซ่อมจะแบ่งปากเบียดมันได้แล้วเพื่อคอยหันเจ้ายากก็คอยกับที่ยากกับเจ้าเจ้าบ่ต้องมาอาศัยมาเพื่อคอย
ลูกแม่ เอ้ยแม่เบิดโตแลลูกหน่อยมาขอเบาให้ดู
ได้ไม่ดีเฮ้ย แต่ไม่อยู่
แม่ เลี้ยงสะ กอดลูกแม่บ่มี คำพา
มันเป็นน้ำบักไอ้หน่อยนี่พาแล้วมากูบอกหลายเทื่อแล้วกูบอกไม่พี่ไม่น้องกูจะกับผัวกูสองคนมึงเข้าใจแล้วบอกว่ามันหนีไป
เย้
นี่คือกัน กูบ้องหน้ามึงมึงไงกูขึ้นใส่มึงเด้อมึงมาทำไป
ลูกแม่ เฮานี่เบิดปัญญา ลูกพ่อจ๋าโดนพ่อ
มึงใหญ่เบาหวานกูขึ้นเรื่องมึง มึงฉีกปากไปที่ไหน อีห่าขันมึง
แล้วลูกแม่ อย่าได้เด้ อย่าที่มีเวลา ขนำบ่าเอ้ยไอ้คิดทั่วเด้อเขา
เว เวทกรรมมาจะใส่แม่ คอยบ่เคยพ่อบ่เคยเห็นเวทกรรมมาจะใส่ จะสิมาเว้า
ไอ้บัวละพา
ปากคนเท่าอะนะจะสิเว้า
จะเสียแม่จังสีทำแม่
แม่แม่
เฮ็ดเป็นหยัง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 
แม่ บักห่าขัวมึง
ลูกแม่ แม่ที่เลี้ยงเจ้าคันตีน
จะสิมาชอบกูจังสิไปสาวบ่บีบคอมันตายไปรอบคุณ
ลูกแม่ แม่ที่เลี้ยงเจ้าคัน
ไอ้บัว
ตีน
แม่
บ่เคยปล่อยมาลาตี ลูกแม่
ตาย
ลูกแม่ โอ้ โอ้ ยลูก
จะไรอีกแม่
ผูกตัวอีน้อยไว้ในเด้อ
จะสิมาหูมาขับอยู่นี่
บัวลำพา
อีน้อยมันปวงระผูกตัวไว้เนี่ย
ดูบุยโตนแม่บ่ดูเอ้ยแม่บ่มีบทไปเตือน
สีตัวนี้สั่งแม่
ไอ้บัวละพา
ลูกบอกอายลูกบอกกับอาย
นี่บอกข้าผ้า
เป็นอย่างอายคือเป็นเบาแต่สิกับแม่
เออ
ไอ้สังหารบอกกับแม่ผู้ให้บังเกิดเจ้าแต่แท้สั่งลืมทิพย์ได้จังได
บ่หันกูสิย่านกันกูสิย่านหยังบ่หัน
เออ เนาะ เป็นบ่าเนาะ
ไอ้ลืมแต่ว่าไอ้ยังไงเงินยังไงคำย่ำได้นั่นน่ะไอ้ก็ขอแบบนี้
เออ
แม่ก็ให้ทุกอย่างทุกสิ่ง
บ่ตอบที่น้องนั่นน่ะ บ่มีที่เปิดผ้าอาศัย น้องมาขอส่วนขอหมดน้ำไอ้เป็นอย่างไอ้คือขับไล่ใส่นี่แบบนี้ล่ะไม่ไอ้บ่ละพา
เออ บ่กำพร้า มึงสิมาสั่งสอนกูบ่หัน
อย่า
โอ้ยโอ้
มึงสิสั่งสอนกูบ่
ย
อย่าเห็นน้อง
น้องเนี่ย มึงเป็นน้อง มึงสิมาตีเทียบสั่งสอนผู้ใหญ่คือกูกูอามาบุ